บรรยากาศงานสวดอภิธรรมศพนายพิชิตพฤกษาโสภาผู้สื่อข่าวอาวุโสจังหวัดตากในคืนที่สามภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
บรรยากาศในงานสวดพระอภิธรรมศพคุณพิชิตพฤกษาโสภาผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำช่องเจ็ดและไทยรัฐประจำจังหวัดตากในคืนที่สามซึ่งเป็นคืนสุดท้ายมีกัลยาณมิตรจากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของปูชนียบุคคลทางด้านสื่อสารมวลชนของจังหวัดตากอย่างไม่มีวันกลับ โดยได้รับเกียรติจากนายชัยพฤกษ์เชียนทานรักนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วยนายสัญญาเพชรเศรษฐ์ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอดร่วมพิธีในครั้งนี้และเมื่อช่วงบ่ายว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลได้เดินทางมาร่วมแสดงความไว้อาลัยและแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณพิชิตพฤกษาโสภาในครั้งนี้ด้วยและเนื่องจากระยะนี้มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมพิธีไม่ให้เกิน ห้าสิบ คน จึงมีหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนและกัลยาณมิตรร่วมส่งพวงหรีดเพื่อแสดงความเสียใจกันอย่างมากมายสำหรับผู้ที่เข้าร่วมพิธีได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยมีการลงชื่อและเบอร์โทรของผู้เข้าร่วมพิธี การจัดที่นั่งให้ห่างกันรักษาระยะห่างพ่นแอลกอฮอล์ผู้ที่เข้าร่วมพิธีต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา เจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีทำบุญตักบาตรและเวลา สิบสามนาฬิกาจะมีพิธีเคลื่อนศพไปยังสุสานวัดดอนแก้วเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจจึงขอเชิญชวนผู้ที่เข้าร่วมพิธีร่วมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของรัฐอย่างเคร่งครัด
สองชุดเลยเนาะชุดนานๆก็เคยเพราะอะไร อ่ะเป็นยังเป็นแล้วก็ว่าไป น้ำยาเด้อน้ำยา แจกจ่าย ท่านเจ้าภาพทุกเจ้าภาพได้ร่วมกันกรวดน้ำ
คาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานิ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะ จันโทปนะละโสยะถามณิโชติ